สบายดี มื้อนี้แสงสุรีสิมาพาต้มส้มปลาหนังหรือว่าต้มส้มปลาบืกเนาะ ตอนนี้เราก็เกียมต้มน้ำฟดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิใส่เกลือลงไปเนาะ ปรุงแต่งไปน้ำไปก่อนเนาะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะ ต่อมาก็ใส่เป็นเอ่อหัวสิงไคลงไปเนาะ นี่ใส่หัวสิงไคเอาหลายหน่อยหนึ่งมันจังปลาสิบ่คาวก็เอามะเผ็ดลงไปเนาะ แล้วก็แสงสุรีก็สิย่างไปเก็บเอาใบมะเขียบพี่น้อง ใบมะเขียบผู้ใดเคยกินได้เนาะใบมะเขียบนี่เอาไปใส่แกงปลาแกงไก่ต้มอิหยังก็อย่าเนาะที่ว่าเราอยากให้ดับกลิ่นคาวหั้นน่ะเราก็สิเอาใบมะเขียบนี่ไปเนาะอืมแล้วก็ใส่แป้งนัวลงไปเนาะใส่แป้งนัวลงไปแล้วบัดนี้เราก็สิเกียมเอาใบมะเขียบไปล้างแล้วก็ล้างดีๆแล้วเราก็สิเอาใบมะเขียบมาลงใส่เลยนี่ใบมะเขียบที่เราล้างอ่าเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาใส่เข้าไปในหม้อเลยเนาะแสงสุรีสิปรุงแต่งน้ำให้มันอันพอดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วจั่งสิเอาปลาลงเพราะว่าหยังเวลาเราเอาปลาลงไปแล้วมันมีหอมมีหยังอยู่ในหั้นแล้วก็อ่าความนัวความแซ่บของอันเครื่องปรุงเราเรียบร้อยแล้วเราเอาปลาลงไปแล้วมันอ่าความนัวความแซ่บของน้ำหั้นมันก็สิซึมเข้าไปในอันน่ะเนื้อปลาเราแล้วเวลาเรากินมันก็สิบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นหยังอันนี้ก็เป็นมะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อแสงสุรีก็สิใส่มะขามเปียกไปหน่อยหนึ่งเนาะเพื่ออันเฮ็ดให้มันมีรสส้มเนาะส้มหวานส้มหวานมะขามเนาะพี่น้องเนาะโอเคหลังจากใส่มะขามเปียกเข้าไปแล้วเราก็สิคนคนหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็เราสิเอาปลาลงไปเลยบัดนี้นี่นี่ปลาเราที่เราอันเกียมไว้แล้วปลาบึกปลาหนังเนาะอันนี้ต้มปลาหนังเด้อพี่น้องเราก็เอาลงไปเลยนี่เวลาเรามีอันเครื่องหอมอยู่น้ำหั้นเรียบร้อยแล้วเอาปลาลงไปปลานี่จะบ่คาวแน่นอนพี่น้องมันก็สิหอมกลิ่นสมุนไพรที่เราใส่ลงไปแล้วมันก็สิกลมกลืนกับปลามันก็สิหอมนัวมันเข้ากันอ่อมลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิปิดฝาไว้ประมาณนึงเนาะพี่น้องเนาะช่วงเวลาเราอ่าต้มปลาที่ยังบ่ทันสุกหั้นก็สิมาซอยหอมเนาะมันก็มีหอมป้อมนี่หอมป้อมรากหอมป้อมเราก็สิไปใส่ในหม้อแกงเนาะแล้วก็หอมป้อมหอมบัวนี่เราก็สิซอยไว้ใส่อันเวลาต้มปลาสุกแล้วเราก็สิเอาหอมเข้าไปหั้นเนาะเราก็สิกะเกียมไว้หั้นนะเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนี่แล้ววันนี้เราก็สิเอามักเล่น เอามักเล่นส้มมาปาดปาดมักเล่นเนาะ เกียมใส่แกงบัดเฮาใกล้สิปรุงมาแล้วเฮาก็เอามักเล่นลงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาอันหอมลงแล้วก็ถือว่าเป็นการจบหั้นนะก็สิปาดมักเล่นไปเนาะพี่น้องนี่มักเล่นนี่แสงสุรีก็สิเลือกเอามักเล่นที่ว่าสุกๆดิบๆหน่อยหนึ่งหั้นนะพี่น้องเวลาเฮามาใส่แกงปลามันยังค่อยสิแซ่บหั้นนะคันสุกหลายสิเฮามาใส่แกงปลามันก็สิบ่มีรสหอมรสส้มปานใดเนาะมันสิมีแต่รสหวานๆหั้นนะก็แสงสุรีก็เลยว่าเลือกเอาแบบว่ามักมักเล่นนั่นพอดีเป็นสาวหั้นนะ <laughs> แบบว่าภาษาเวียงเอิ้นว่ามักเล่นเฮิมเนาะมันกำลังเฮิมหั้นนะเออก็สิประมาณนี้เนาะมักเล่นกับหอมเฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้หลังจากซอยหอมซอยหยังไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเกี่ยมมาจี้มักเผ็ดเฮาเลยนี่ก็เอามักเผ็ดมาเสียบจี้เนาะสิจี้มักเผ็ดนี่สิจี้มักเผ็ดตำแจ่วพี่น้องบ่ให้เสียเวลาพี่น้องเวลาเฮาอ่าเฮ็ดหยังแล้วเฮาจะพยายามเฮ็ดให้มันไปไปพร้อมๆกันแล้วทุกอย่างมันก็สิลงเอยแล้วก็อ่าเฮ็ดให้มันแล้วไวหั้นน่ะเฮาสิเฮ็ดเทื่อละอันละอันละอันไปมันก็สิเสียเวลาซื่อๆเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็สิเสียบมักเผ็ดไปเนาะสิเฮ็ดแจ่วพอประมาณแจ่วนี่ก็สิเฮ็ดกินเทื่อเดียวให้มันแล้วหั้นนะบ่ให้มันเบิดหั้นนะบ่ว่าบ่บ่ให้เหลือนะคันเหลือแล้วมันก็บ่แซ่บอีก <laughs> เรื่องมากเนาะเพราะคนลาวเฮากินหยังเราก็บ่อยากกินของเก่าได้พี่น้องเอ้ยนี่มักเผ็ดเฮาหลังจากเสียบมักเผ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแสงสุรีก็สิเอากระหัวกระเทียมมาเสียบใส่เนาะจี้นำกันหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแจ่วนะมื้อนี้แสงสุรีสิเฮ็ดแจ่วส้มเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ปิดควันมักเผ็ดออกแล้วก็สิเกียมเอาไปจี้กันเลยเนาะนี่ตอนนี้ก็แสงสุรีก็สิเกียมจี้มักเผ็ดก็เปิดเตาแก๊สเนาะเปิดเตาแก๊สเปิดไฟแล้วก็สิจี้มักเผ็ดใส่เตาแก๊สเอาเพราะว่าเราบ่ได้ดังถ่านมื้อนี้เนาะเราก็จี้ใส่เตาแก๊สเอาเพราะมันหอมหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะคันเราตำอันมักเผ็ดดิบเลยก็แซ่บอยู่แต่ว่ามื้อนี้แสงสุรีจะให้มันมีกลิ่นหอมแบบว่าลนไฟหน่อยนึงหั้นนะ <laughs> กินแบบยากๆนะอาหารลาวเฮานี่ <laughs> บ่มักสบายนะเนาะ <laughs> สิแหละพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องอ่าพ่อแม่เฮาพากินแนวใดเฮาก็ลืมกินแนวนั้นก็อยากกินแต่แนวเดิมๆน่ะมันอยู่ในสมองเฮาตลอดนะนี่หลังจากเฮาจี้มักเผ็ดสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมักเผ็ดมักเทียมเฮาก็ปอกแล้วก็ตบๆเอาอันดำออกแล้วก็เฮาก็สิมาตำแจ่วกันเลยใส่เกลือลงไปประมาณบ่วงหนึ่งเนาะบ่วงน้อยเด้อแล้วก็เอาใส่แป้งนัวลงไปเนาะแล้วเฮาก็สิตำตำแจ่วกันเลยเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดแจ่วส้มมื้อนี้นะ ตำ ตำมะเผ็ดกระเทียม เข้านำกัน สำซาเฮาอั่นต้มต้มปลาให้มันสุกนะปลาหนังเฮาก็สิได้ต้มดนหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าอั่นมันจั่งค่อยสิสุกหั้นนะมันสิเป็นหนังแบบว่าหนังหนาๆหยาบๆเฮาก็สิต้มเอาดนหน่อยหนึ่งเนาะแจ่วเฮาก็สิซิดน้ำปลาไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะเฮาก็ใส่เกลือไปแล้วเราก็ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะจากนั้นแล้วเราก็สิมาบีบมะนาวใส่นี่โอ้หอมห่วยละตอนนี้นะแจ่วส้มต้มปลาโอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนาบ่ต้องเฮ็ดหลายอย่างพี่น้องอาหารการกินนะถ้าเราเฮ็ดหลายอย่างแล้วมันสิบ่แซ่บคือสมมุติเราเฮ็ดต้มปลาแล้วนี่แจ่วเราก็สิปานนี้มานี้เนาะนี่แจ่วส้มเราเราก็สิมาตักใส่อันถ้วยกันเลย คือเราเฮ็ดต้มปลาแล้วเราก็สิไปสมมุติว่าเราเฮ็ดต้มปลาแล้วก็สิเฮ็ดไปซุปผักแหน่ไปเฮ็ดแกงหน่อแหน่อู้บ่ได้เด้พี่น้องมันมันสิบ่แซ่บมันต้องเฮ็ดเยื่องเดียวโลดอือต้มปลาก็ต้มปลาแล้วก็ตำแจ่วแล้วก็กินโลดมันก็จั่งค่อยแซ่บพี่น้องนี่แจ่วเราก็สิประมาณนี้นี่ส้มๆนัวๆเนาะเกี่ยมไว้เนี่ย <laughs> บัดนี้เราก็สิมาเปิดเบิ่งหม้อเราแล้วปลาเราก็สุกได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นบ่นี่เฮาโดยที่ว่าเราบ่ต้องท่าเนาะแสงสุรีก็สิซิมเบิ่งว่าโอ้พอดีแล้วสิแล้วก็สิเวลาพอดีแล้วเราก็สิเอาอันมักเล่นเกี่ยมเอามักเล่นมาลงเนาะเพราะว่าปลาเราเป็นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องปลาหนังเนาะซิมเบิ่งคือว่าจางหน่อยนึงแล้วคือว่าเอาเกลือมาใส่อีกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพื่อให้มัน <laughs> บัดนี้เราก็สิเอามักเล่นลงเลยนี่มักเล่นที่เราซอยไปแล้วนี่นี่เอาลงไปเลยนี่ให้มันส้มๆหวานๆกลมกล่อมกันเนาะเราก็สิคนมักเล่นเข้าไปนี่แกงปลาเราก็สิประมาณนี้จับกล้องสั่นดึดๆดึดดัดหน่อยหนึ่งขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อทั้งแต่งกินทั้งถ่าย <laughs> มันบ่มีมือกล้องเด้เฮา <laughs> เฮ็ดเองเบิดเนาะแล้วบัดนี้หลังจากเล่นแล้วลงไปแล้วเราก็สิเอาของหอมลงไปเลยบัดท้ายแล้วแล้วเราก็โอเคแกงปลาเราก็สิประมาณนี้พี่น้องจังใดก็แสงสุรีก็ขอขอบอกขอบใจเด้อที่มาชมที่ต้นจนจบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยให้กำลังใจแสงสุรีเด้อผู้ใดมักอาหารการกินแบบบ้านๆนั่นนะสำหรับคลิปนี้แสงสุรีก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ๊ายบาย